สุมีโชคพระนี่ฐานวิชาสวดนั่นเดียว
ค่ะ นมัสการค่ะ ปู่ อันปู่ให้มานี่เหรียญอีหยังก่อค่ะ
อันนี้จะเฮ็ดเลขได้นี่นี่เหรียญผีเงินผีบางบท นี่แหละเงินเหรียญผีบางบท คนบางบทสมัยก่อนผีบางบทเป็นคน8 ศอก9 ศอกคน นี่แหละเขาเอาเงินเหรียญกันห้างมันเงินไปซื้อกันเงินผีบางบทเป็นเงินภูมิแหละภูมิหนึ่งของเขา
อืม
ภูมิบังเขาภูมิหนึ่งคือผีบางบท
เหรียญผีบังบด
เฮ็ดเลข พวกนี้จะเป็น สีบอกก็ยังเงินห้างแต่มันคือห้างน่ะมีโชคมีลาภเหมือนกันทั้งนั้นนี่
เป็นเหรียญอันสมัยโบราณบ่ค่ะ
โบราณเป็นเงินเบี้ย เขาเงินเบี้ยใหญ่น่ะผีบางบท
อื ม
คนโบราณ
นี่เด้อค่ะ
เอาอธิษฐานดู
เมื่อนี้สิพาเอาเลข
มานี่เสียเดี๋ยวเอาตัวนี้ก้อนอยู่ไอ้
อืม
นี่เพิ่นมาตัวนี้เปิดตาได้เปิดตาเมืองเพียงบทเห็นเป็นเมืองทองมีเงินเมืองทองสมัยก่อนมีเงินเมืองทองมีไหใส่เห็นเบิดเลย
อืม
แล้วเพิ่นก็สิเปิดโชคเปิดลาภให้เฮา ผีมันนี่สิมักโชคให้ลาภ
อืม ค่ะเพิ่นจะให้โชคให้ลาภอธิษฐานจิตก่อนเนาะ
ไอ้ฐานปิดกล่องก่อน
ค่ะ
จะไม่ออก
งวดที่แล้วปู่ก็ให้
แต่ทกนี่เขามาซื้อกันบ้านเขา
36เนาะอันผีตาแหกแม่ที่ปู่ไปเฮ็ด
อยู่นี่มันออก แมนเพราะว่าบ่เห็นเขาว่าเพิ่นว่าบ่เห็นบอกเจ้าเขียนหาช่องเจ้าบ่เห็นเพิ่นผู้ของเทียน
ขันน้ำมนต์ เขียนอยู่ค่ะ
ตัวแดงมันว่า
36
มาเห็นพระท่านเอาไว้ทึ่งๆก่อนนี่ทึ่งก่อน
ค่ะเอาไปเทิงก้อนหิน อันนี้สิเฮ็ด น้ำตาเทียน อันนี้เหรียญอีหยังก่อค่ะหลงล่ะ
แม่นตาเทียนก็เอาวงเดียวกันเลยกับแม่สินรามเอาอีกเลย
โอ้เอาก็แม่สินน้ำอันนี้
แม่สินรามแล้วก็สิมาอยู่นี่ออกหน้าอันมันเดียวนี่
เอาลงแล้วเด้อค่ะเหรียญ
แต่พุ่นบ่ได้อ่านนั่นเพิ่น อ่างน้ำมนต์อ่างนาคาราช
อันนี้คือเหรียญอีหยังก่อค่ะปู่ลืมละ
นั่นบางบท
เหรียญบางบทปู่ได้มาใหม่ๆบ่ค่ะ
แม่น บางบทได้มาหลายเฮ็ดแล้ว
ได้มาโดนแล้วมื้อนี้สิเอาโชคกับเหรียญบางบท
ไอ้ฐานโยม
ปู่เพิ่นเฮ็ดน้ำตาเทียนแม่นขนาดเด้อค่ะ
ไอ้ฐานค่อย
FC
เฮ็ดหลายเอง มันบทเกระเถ จะข้าเมตุนะเมเทวตุมิเกเตภูมิมายันตุ เทวาจระทระบิสเมนยาสคันทัพนาคาปิสันตาสันติเกยัง มณีวจนังสาทโวเมตนุตุธรรมสวนกาโล อายัมมรันตาธัมมสวนกาโลอายัมมรันตา โพจบสักเทสามจบตามมังคุตามบทบาททางธรรมะเทวกาตาม ขอเชิญเทพเท่าเราเทวามจงเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์วิมานพรหม ทางที่บอกห้องช่องบนชั้นฟ้าเชิญเสด็จลงมาทุกแห่งงนเป็นสักขีในงานมงคลตามแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนาบนภูเขาท้องทะเลเลยหา ตั้งก็เต็มเขียนน้อยใหญ่ไปคืน พระสุธาในอารามราชรถกระทรวงคลัง กันเทพเจ้าได้ยินงอนเงิมตามอยู่นำเนาภูเขาเงินนั้นผู้มา ฟังค่อยๆตรงแล้วตรงลงมาสู่ยังพื้นพระสุธาบัดนี กลั้นพญาสุขีบุมีลิ้นตั้งเดชบุรพามาอีสามตลอดต่อผู้ฤาษี ผู้มีญาณเป็นบันดาลมาช่วยหน่วยธนา ข้านั้นเดชพระเจ้า ยินก็เยิน จะอยู่เราผู้เขากันนั้นผู้บา ปังค่อยตรงแล้วลงมา สู่ยังพื้นพระสุธาบัจดี กันผลิตแล้วค่อยยับยั้งค่อยประดับนั่งลงตรงที่ เพื่อได้เลิกได้ใช้ในงานพิธี เมื่อวันนี้ จะมีงานทำมงคลเดิน สาธุเด้อสิ่งทั้งหลายในสารกลโลกนี้ ผู้เจ้าเป็นรัก เจ้าอยู่เจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าพุ่มเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา นะ แม่เป็นลามนะตลอดจนผู้คำนั้นกินอยู่ผู้ขาบริดูเด้อมาขอหลักมงคลหลังปีใหม่นี่ ขอให้มีลูกหลานมีโชคมีลาภ วันที่16นี้เนาะ มีโชคมีลาภได้แม่เด้อหลานจะมาเลี้ยงดึงคุ้มมานี่ เอาพุ่ม มีตาบังบด มาลง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทเทอัตถวีสัญจทวาทสัญจสหัตตะเกปัญจจตสหัต สานินามามิสิรสาอหังเตสังธัมมันจะสัมกัมจะอาทะเรนนามามิยังนมกาลานุภาเวนันตวาสัพเพอุปันตเวนอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสตุสัมพูนเทนาวุตตรสเตอันทจันตาลีสสหันตเกเวนสจิตสสหันสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสัมคัมจะอันตเลนนามามิยังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปันตเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสตุเปิดดวงเนาะแม่เด้อมื้อนี้เปิดดวงเป็นโดกเป็นเลขให้เพิ่นเด้อเยอะๆยายแล้วเถาะเอาเป็นตัวเด็ดๆด้วยมื้อนี้ จะได้มาเลี้ยงหัวหมู มันได้ไว้บนบานศาลเก่าลูกหลานบนบานศาลเก่าก็ได้มาได้เด้อแม่เด้อ อาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกรมุตตมังปฏิลูปเทสวาโสจะปุมเพจกตปุญญาตามอันตสัมมาปณิติใจตัมมังคลมุตตมังพาหุสันจันจะสิปัญจวินโยลจะสุสีลสีโตละสุภาสิตามจยาวาจามทะเอตัมมังคลมุตตมังดังกิมจิเวนทังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังนันติตถาคเต นะอิทัมปิพุนเทรัตนังปณีตัมเอนเตนะสัมเจนะสุวัตทิโหนตุขยังวิลาคังอมตังปณีตัมยคาสคา สคายังสคามุนีสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสมาติกิมจิอิทัมปิธัมเมรัตนัมปณีตัมเยมเตนะสัมเจนะสุวัติโหนตุขยังวิลาคังอมตังปณีตัมยคาสคาสังคนามุนีสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสมาเงินล้าน บัดนี้ เอาไปแล้วตัวหนึ่งเด้อ สองตัว สัมปริจามินาสังสีโมพระมาตมาเทวาวิลาวาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเทวหูรินโมพุทธยังเวรายิงกาเวราตาสีเวรายินิโยพุทธสัมมนิมนาพุทธสัมมาโสม สัมปริจามิเพลงเพลงบาบาลือสัมปริจาสังสีโมพระมาตมาเทวาวิลามิมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเทวหูรินโมพุทธยังเวราวิลาสีพุทธสัมมนิมนาพุทธสัมมาโสมสัมปริจามิเพลงเพลงพลาพลา ลือลือ จับเองจับเอง เองจับเอง ว่าอะไร สัมมาจินานีนาสังสีโมพระมาตมหาเทวาวิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันเทวหูตินะโมพุทธยังวิลายิงสาวินาตาสีวิลายิติโยพุทธสัมมานิมนาพุทธสัมมาโสม สัมปริมิเพ่งเพ่งบาบาลือสัมปติญามินาสังสีโมพระมาตมหาเทวาวิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ วันตุเมมิเทวหูตินะโมพุทธยังวิลายิงสาวิลาสีพุทธสัมมานิมนาพุทธสัมมาโสมสัมปริมิเพ่งบาบาลือสีโมมาเทวาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภวันตุเมมิเตปหูรินะโมพุทธยังวิลายิงจาวิลายิพุทธสัมมานิมานาพุทธสัมมาโสมสัมมานิจามิเปร่งเปร่งมาพามหาลือสัมมานิโมมาจมาเทวามิมปุญโญมาลาโภวันตุเมมิเตปหูรินะโมยังวิจาวิพุทธสัมมานิมานาพุทธสัมมาโสมสัมมานิจามิเปร่งเปร่งบาพามหาลือสัมมานิโมมาจมาเทวาปิปันตุเมมหาปุญโญมาลาโภวันตุเมมิเตปหูรินะโมพุทธยังวิลายิงจาวิลายิพุทธสัมมานิมานาพุทธสัมมาโสมสัมมาทิจามิเพลงเพลงบาบา ลือลือ มหาปุญโญ มิเตปุญญมบุรายังวิรายังจามิสีปุริสามานิมานาปุระสัพพะโตมมณิเตมิเป่งเป่งบาบามอาเลเรือตังมาติมามิมาปุญญมาวันติติมาบาเลมิมามาติมา มันตุมีมาปุญญมาลาวันนิเตปุญญมายังสัมมานิมานาปุระสัพพะโต กัมมนิเป่งเป่งบาบาเลเรือมันมาตมาติมาตันนิมาปุญญมาลาภูวันตุมีมิเตปะภูยมบุระยังวิญญามิสีปุริสามานิมานาปุระสัพพะโตกัมมนิมิเป่งเป่งบาบาอาหาเลเรือมาตมาติมาปันนิมาปุญญมาลาภูวันตุมีมิเตปะภูยมบุระยังวิญญามิสีปุระสัมมานิมานาปุระสัพพะโต กัมมนิเตมิเป่งเป่งบาบาเป่งบาบามาตมาติมาปันนิมาปุญญมาลาภู วันตุมีมิเตปะภูยมบุระยังวิญญามิสีปุริสามานิมานาปุระสัพพะโต กัมมนิเตมิเป่งเป่งบาบาเป่งบาบา มาตมาติมา ลมมันผ่อนกลับลมมันตีกลับ เฮ็ดได้บ่ไหล เฮ็ดไหลบ่นั่นเขาคอยฟังขึ้นเบิด เด้อปู่เด้อเปิดถ้ำเปิดยาเด้อเพิ่นมาแล้วเพิ่นสร้างสะพานให้ดอกเพิ่นเฮ็ดหยังให้ดอกยาเอ้ย
อันนั้น
บ่ได้กินหัวหมูเพิ่นได้เป็นจังซี่
ค่ะ
ตัวใดยาย เอา
อันนั้นคือมัน16หรือ26
26เนาะ
นี่บ่ได้เงินหมื่นน่ะ
นี่
มันไม่ต้องอย่าบอกมัน
เห็นบ่ เจ็ดเด้น มันมาแล้วเจ็ด เหมือนมันบ่
เจ็ดมากเนี่ย
แล้ว
ค่ะ375652657เนาะค่ะ FC เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น ให้ FC ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนนะคะ โชคดีปีใหม่ค่ะ